ได้เสียสละเวลามาดูแลเพื่อ ดูแลสุขภาพความปลอดภัยของพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ และขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ชมที่ล้ำเขตอันตรายเข้าไป ตอนนี้รู้สึกว่าจำนวนท่านจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยความห่วงใยจากค่ายพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นครับตอนนี้เห็นส่งไลน์มาฟ้องท่านผู้ว่าแล้วนะครับเขาไม่กลัวทหารนะครับแต่เขากลัวขี้ตมนะครับท่านผู้ว่า
ก็ขอความร่วมมือนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าไปในโซนสีแดงนะครับ Red Zone Red Danger Zone นะครับ Like บั้งไฟตะไล
ครับโฮมฮัก Infinity หนึ่งเก้าเก้าเก้าเข้าเลยนะครับ ในช่วงนี้ตะไลสิบล้านยังไม่พร้อม
เราก็จะปล่อย บั้งไฟตะไลแสนนะครับไปก่อนในระหว่างที่เรารอตะไลสิบล้านกันอยู่นะครับซึ่งยังไม่พร้อมนะครับ
ท่าน ท่านผอบุญน้อมจำพลไปไหนเนาะ ท่านมาสนับสนุนบุญบั้งไฟตะไล ล้านของเรานะครับปีนี้ ท่านสนับสนุนมา สามหมื่นสองพันกีบนะครับ ก็จะมอบให้ท่าน ปลัดวัชระ นะครับ เอาไว้ท่านผอบุญน้อมสนับสนุนมานะครับ สามหมื่นสองพันกีบ
ขอเชิญชวนนะครับภาคเอกชนภาครัฐนะครับสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านของเรานะครับให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีนะครับเรามีสื่อประชาสัมพันธ์นะครับทั้งออนไลน์นะครับมีคนดูนะครับไม่แค่ประเทศไทยแต่ทั่วโลกนะครับขอเชิญชวนนะครับเข้ามาสนับสนุนกิจกรรมดีๆนะครับทำนุบำรุง วัฒนธรรมนะครับเก่าแก่ของเราวัฒนธรรมไทยของเรานะครับให้เป็นที่รู้จัก ทั่วโลกนะครับ
ครับ หลังจากคำผานอินฟินิตี้นะครับ หลังจาก โฮมฮักอินฟินิตี้ แล้วก็จะเป็นเทพพิรุณเจิดฟ้านะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับร้านชายคาบัวขาวนะครับสนับสนุนกิจกรรมบั้งไฟตะไลล้านของเรามา หนึ่งพันบาทครับขอบคุณนะครับถึงจุดนี้ด้วยก็ให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับร้านชายคาบัวขาวครับผม
รับรองนะครับถ้าท่านใดสนใจในของกิจกรรมของเรานะครับเราสื่อสารออกไปทั่วโลกทั่วโลก
หมอล
สนับสนุนกิจกรรมประเพณีของเราในวันนี้นะครับ
ที่เทศขีดตมเนี่ย
ำซื้อช่างเพลครับ
บั้งไฟใหญ่กำลังจะมา
บ้านอยู่สกลนครครับพอดีมานั่งอยู่ใกล้อ้ายเพิ่นครับก็เลยถ่ายรูปให้ซื้อครับผมนี่แหละครับ
คนก็กำลังลงไปเรื่อยๆเราไม่ว่ากันนะครับ
ซื้อช่างเพลครับ ไปออกกล้องเลยนะครับเด้อ
คนก็กำลังมาเหมือนกันก็ขอให้รักษากติกาก็แล้วกัน
เดี๋ยวผม
ครับนิดลายสือ
สำหรับ
นี่คืออาจารย์นิดลายสือนะครับร้องเพลง
ลำดับ ที่หกสิบเอ็ด
ถ้าขางคืออ้นแค้นเขียวนะครับ นี่ก็คือเสียงเพียวเมืองสกลนะครับ
เป็นโฮมฮัก อินฟินิตี้หนึ่งเก้าเก้าเก้า
อันนี้เคยประสานตาให้ว่าเราจากว่าได้
หกสิบอ่ะ อ่าหกสิบก็
ไม่ไม่